สบายดีพี่น้อง สบายดี ยามเช้าๆ พี่น้อง ก็บ่เช้าปานใดพี่น้อง 8-9 โมงสิเข้า 10 โมงละ มื้อนี้ก็วันพุธวันที่ 3 พี่น้อง ที่ 3 เมษายน ปี พ.ศ. 2567 พี่น้อง พามาจวดคือเก่าพี่น้อง ลมแฮงมื้อนี้ จักลมมาแต่ไสสิยานี่ เด้ สายดำเฮานอนอยู่ข้างอันนี้พี้ ข้างตาฝั่งดินทรายพี้ นี่ ธนูใบแดง ใบเก่าเฮาหั่นแหละ ที่ว่าเฮาบ่ได้บินดนเลยนะ ข้างนี้มันมีอยู่สามเส้นพี่น้อง อันนี้ เพราะว่ามันขาดข้างนี้ แล้วอีกข้างนี้มีอยู่สี่ ข้างนี้มันยังบ่ได้ขาดเด้ เด้ เฮาเปลี่ยนคันใหม่เด้ มา เดี๋ยวบินเลยพี่น้อง จักหน่อยลมสิเบิด มา พอหายเมื่อยหายอยาก มา ใส่คาตาฝั่งเลย ขึ้นไปแล้วพี่น้อง เด้ ขึ้นไปก็ลมบ่แฮงปานใด ปล่อยบ่ได้ไกลเด้อพี่น้องเอ้ย ประมาณ 100 เมตรซื่อๆ ได้ สิฮอดเด้ บ่ได้จวดคนเดียวเด้อพี่น้องเด้ อันนั้นจะเป็นลำของพี่อ้าย พี่อ้ายจวดก่อน ลาวใบตาลนะครับ เฮาน่ะใบพลาสติกเด้ โอ้ นี่จะเป็นด้านข้างมันพี่น้อง ตัวสีขาวน่ะ เสียงคือแมงภู่นี่แหละ พู้น ผ่านกันเลยบ่นะ เดี๋ยวผ่านกันซะดอก <laughs> โอ้ย โอ้ย หางอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย อันนั้นมันจะไปแต่ข้างนั้นได้หะ อันนั้นแซกๆ ไปเวลาลมแฮงหะ เด้ ไป บัดนี้เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งด้านหน้ามันพี่น้อง ว่ามันสิจูบส่ำใดนะ ลมฮ้อนนี่ พอได้แก้ไขอยู่ได้ <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งบ้านด้านหน้ามันพี่น้องเฮ้ย มองซอเริ่มเป็นแกนเลยเด้ เฮ้ย ผูกในห่มมันนี่เลย นี่ กกหางยาวพี่น้อง กกหางยาว
กกหางยาว
นี่ เบิ่ง
คือว่าเชือกน้อย
โอ้ จูบอยู่เด้ แต่บ่แห้งได้เลย ลมมาบ่สม่ำเสมอนะ บัดอ่อน บัดอ่อนมันก็ยุบลง
มานี่เกลือไปเลย มา มา
อืม
เกลือแล้วบ่
อืม
เกลือกระแจ
โอ้
ไป
คักอยู่ คักอยู่พี่น้อง ใส่อย่างงามเลยนะฮะ หูสองหูนะ เขาเอาออกนะ หูจะเป็นหูสีบัวนะ มันไปแต่ทางข้างหลาย ลมอย่างอ่อนแล้ว เช็ด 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 ตีกันแล้ว เอ้า <laughs> เกือบ เกือบ กินเดียว <laughs> เกือบเขากันสีสายดำตก <laughs> เกือบหักสายดำของนี่แหละ เดี๋ยว อันนี้ ว่าวพี่อ้ายพี่น้อง เบิ่งตัวนี้ ปลูกแน่นกกเกษก ลักหัวกกเกษก เด้ เบิ่งตัวนี้ โอ้ย ตัวนี้แฮงจูบแฮงนะ มันเป็นว่าวโตใหญ่เด้ จักโมงพี่อ้ายเมื่อคืนนี่นะ ฮะ เออ ตกบ่ ตกอยู่บ่ เออ เมื่อคืนนี่เราก็ปล่อยซอดแจ้งทุกคน อะไรบ่แม่นซอดแจ้ง 8-9 โมงนี่แหละ อ๋อ ได้เรื่องอยู่ ได้เรื่องอยู่ พอได้จวด อ่ะ เดี๋ยวพังเบิ่งมันสิได้จักนาที อาจสิไปจับเบิ่งเวลาเนาะ เดี๋ยวพังเบิ่งอารมณ์มันสิได้จักนาที จักชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งก็ยังไคเด้ เอ้า เฮ็ด เฮ็ด พี่น้อง เฮ็ด เอ้า เอ้า สองโตแก่งลกแลกลกแลก บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว เฮ้อ ทางนั้นกับปูน ถือเสียมแล่นทางนั้นกับปูน สิไปถ่ายทางใดอะนะ <laughs> อันน้าน้อยก็นำหลังเลย <laughs> เฮ็ด เฮ็ด อือ เอ้า เสร็จ เสร็จ เอา มันสิตก มันสิขึ้น เอ้า มันขึ้น โอ้ สายเบาแฮงตัวนี้ เฮ็ด เฮ็ด ของเฮา อุ้ย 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 เอาไหม ขึ้น ขึ้นลูกพ่อ เอ้ย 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 เออ ขึ้นไปมันเบิดลมมันถอยลงมาอีกพี่น้อง เด้เด้เด้ เด้เอาเอาเอา เอา ลมมาขาดช่วงแล้วได้บัดนี้เริ่มสิเพนเลย ซูซี่ขึ้นขนาด ยังได้อยู่ เด้เด้ ปลายวิกยังติงอยู่เลยพี่น้อง ยังพอได้บินได้แซวอยู่ เด้เด้ ลมมันมาบ่สม่ำเสมอพี่น้องเอ้ย ฮะตกแล้วพี่น้อง เด้ ของพี่อ้ายเฮานี่ เรียบร้อยลมเบิด 11 โมงพอดีชั่วโมงหนึ่ง เด้ ใบตาล ยังใช้ได้ผลอยู่ เข้าเส้นเดียวได้นี่พี่น้องเอ้ย เด้ โอ้ กายกงไฮมาหน่อยนึงปลายไฮมาหน่อยนึง เดี๋ยวไปเก็บของเฮาพี่น้องบัดนี้ มันสิตกในใส่แนมมานี่ จะบินลงใส่น้ำมันก็บ่จัก โอ้ย อุ้ย เด้ แม่หัวหน่อยหนึ่งแม่น้ำหัวจุ่มหน่อยหนึ่ง เด้ มันมาถึกลมเลยอันนี้ของมัน เริ่มบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เด้ มันของกับอันนี้นี่ เวลาลมเบิดแล้วมันมาของกันเลยนี่ เดี๋ยวพี่น้อง เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบินลมฮ้อนนี่ พอแต่ได้จวดโชว์ข้าวเดี๋ยวหางก็ได้ ใครแต่บ่บินเสียนี่ เรียบร้อยพี่น้องจบบริบูรณ์ ได้อยู่ชั่วโมงหนึ่งพี่น้อง พอให้หายอยากหายอันอยากพังเสียงธนู เอ้ย พอได้ดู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 นะ เอาไปพอคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็บินลมฮ้อนเนาะมันก็บ่ปานใดบ่คือลมหนาวนะ ขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามเนาะและคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจมาโดยตลอดเนาะ บ๊ายบายพบกันคลิปหน้า